และที่เราอยู่ตรงนี้นะก็คืออ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับอำเภอหัวหิน อ่างเก็บน้ำเนี้ยจะมีริมเขื่อนนะครับกว้างๆนะครับ เราสามารถเดินออกกำลังกายจากจุดนี้ได้นะครับ คืออ่างเก็บน้ำเขาเต่านี่มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเช้าเช้าเย็นๆเนี่ยจะเป็นลานออกกำลังกาย แล้วก็จะมีนะครับ ทะเลสาบน้ำจืด หรือเราเรียกว่าอ่างเก็บน้ำเขาเต่าสวยๆแบบนี้เนี่ยนะครับ และจุดนี้เองนะครับ เราจะเห็นภูเขาลายล้อมเนี่ยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้เองไปโครงการ Serenity Hill หัวหินของเราเนี่ยแค่ 8 นาทีนะครับ หรืออาจจะประมาณสัก 6 กิโลจากจุดนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ Serenity Hill เราอยากจะมาออกกำลังกายที่นี่เช้าๆเย็นๆขับรถแค่ 8 นาที จากนี้ไปอีกนิดนึงประมาณสัก 200 เมตรเนี่ยก็จะเป็นริมหาดเขาเต่า ที่ตรงนี้เราใกล้ทั้งอ่างเก็บน้ำเพื่อออกกำลังกาย ชิลๆในตอนเช้าหรือตอนเย็นแล้วก็ไปเดินหาดตรงนี้นะฮะหาดเขาเต่าเนี่ยประมาณแค่ 200 เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของที่นี่มีทั้งทะเลมีทั้งอ่างเก็บน้ำไว้ออกกำลังกาย และมีทั้งบ้านสวยๆที่ Serenity Hill หัวหินครับ